โอเคครับ อันนี้ จะมาตรวจเช็คว่าไอตัวดึง เครื่องซักผ้ารุ่น ครับ รุ่นของ LG 12 กิโลนะครับ รุ่น WF-T1255 TD นะครับ ชุดดึงมันนะครับ ว่ามันเสีย กับอันนี้ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เสีย ว่ามันเสียแบบไหนนะครับ มาดูกันนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ เนี่ยครับ ดึงตัวนี้ดูครับ เนี่ย ดึงไม่ได้เลยครับเนี่ย ถึงดึงก็ดึงยากครับมันดังแก๊ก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 นะฮะ เนี่ย อันนี้ตัวเก่านะครับ ที่มันเสียครับ ทีนี้ตัวที่ซื้อมาใหม่นะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวที่ซื้อมาใหม่ คือตัวนี้ รุ่นเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันนะครับ test ตัวนี้ครับ test ตัวนี้ดึงนะลื่นเลยครับ ตัวใหม่ อันนี้ตัวใหม่นะครับ ลื่นเลยเห็นไหม อันนี้ชุดดึง นะ ใหม่นะครับ มาดูของเสียครับ เนี่ย ไม่ไปเลยครับมันดึงไม่ไปเลยครับเนี่ย นะ ใช้ง่ายๆครับ หาซื้อตาม Shopee ได้ครับ ราคาถูก100 กว่าบาทเองครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ อันนี้จะมา test การดึงน้ำเสียออกนะครับ อาการของมันคือมัน ไม่ถ่ายเทน้ำนะครับ มันไม่ดึงน้ำออกครับ อันนี้จะ test ดูนะครับ พอดีเปลี่ยน อะไหล่ใหม่ ดูซิว่ามันจะ ดึงไหมครับ เรามาดูกันครับ อันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมปรับระดับน้ำเอาแค่ test เฉยๆครับ เอาแค่1พอ ปิดฝาครับ อันนี้ที่การปล่อยน้ำนะครับ นะครับ ที่การปล่อยน้ำ โอเคครับ